ครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆ พบกับผมชัยกุมภวาปีเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็มีวัตถุมงคลที่หลวงปู่หมุนวัดบ้านจานปลูกเสกไว้นะครับ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้นะครับ คือ พระผงเจ้าสัวหลวงพ่อขาวนะครับ วัดสัทธาธรรม จังหวัดสมุทรสงครามนะครับ ซึ่งสร้างน้อยมากนะครับจำนวนสร้างน้อยมากนะครับเพื่อนๆนะครับ ก็ปลูกเสกที่วัดสัทธาธรรมเสร็จนะครับ ก็เอาไปเข้าพิธีปลูกเสกที่วัดสุทัศน์นะครับถึง2รอบนะครับ ปลูกเสกร่วมกับรุ่นพระเจ้า5พระองค์ปี 43 วัดสุทัศน์ด้วยนะครับ เป็นพระดีน่าใช้นะครับ หลวงปู่หมุนจิตตสีโลนะครับปลูกเสกร่วมกับหลวงปู่สวงเทวดาเดินดินนะครับเพื่อนๆพิธีแรกก็หลวงปู่หมุนจิตตสีโลปลูกเสกที่วัดสุทัศน์นะครับเพื่อนๆ แล้วก็พิธีที่2นะครับประมาณ ตี 2:30นะครับ ประมาณตี 2:30หลวงปู่สวงเทวดาเดินดินนะครับ ท่านได้ เมตตานะครับ ท่านได้เมตตาไปปลูกเสกเดี่ยวให้นะครับ ที่วัดสุทัศน์ นะครับ ปี 43นะครับ หลวงปู่สวงท่าน ได้เดินทางไปที่วัดสุทัศน์ เวลาประมาณตี 2:30ท่านได้ทำการปลูกเสกเดี่ยวให้นะครับ แล้วก็ ปี 43 ก็มาเข้าพิธีปลูกเสกวัดสุทัศน์ อีกรอบหนึ่งนะครับ โดยมีหลวงปู่หมุนทิตาสีโลปลูกเสกนะครับ ร่วมกับรุ่นพระเจ้า5พระองค์นะครับ มีหลวงปู่ทวดนะครับ มาดูเนื้อหากันนะครับ นะครับ ก็ลืมบอกเพื่อนๆไปนะครับ ว่าเจ้าสัวหลวงพ่อขาวรุ่นนี้นะครับ เพื่อนๆจำนวนการสร้างน้อยมากนะครับ สร้างแค่ 2,000 องค์นะครับ เพื่อนๆ สร้างแค่ 2,000 องค์นะครับ เพื่อนๆ หายากนะครับ ไม่ค่อยเจอกันนะครับ สร้างแค่ 2,000 องค์นะครับ ปลูกเสกหลายวาระนะครับ โดยเฉพาะวัดสุทัศน์นะครับ หลวงปู่สวงเทวดาเดินดิน หลวงปู่หมุนจิตตสีโลปลูกเสกนะครับ พระดีน่าใช้นะครับ มาดูเนื้อหากันนะครับ ดูหน้าตานะครับ ดูเนื้อนะ เนื้อพระจะขาวนวลนะครับ เป็นหลวงพ่อขาวนะครับ พระประจำจังหวัดสมุทรสงครามนะครับ หลวงพ่อขาวนะครับ ด้านล่างเขียนหลวงพ่อขาวนะครับ เพื่อนๆเผื่อเจอนะครับ ด้านล่างเขียนหลวงพ่อขาวนะครับ มาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นหงขายาวนะครับ เขียนวัดสัทธาธรรมสมุทรสงครามนะครับ พระรุ่นนี้คือหลวงปู่หมุนจิตตสีโลนะครับ หลวงปู่สวงปลูกเสกนะครับ เพื่อนๆจำให้ดีนะครับจำพิมพ์ให้ดีเผื่อเจอนะครับ บางท่านอาจจะไม่รู้ว่าใครปลูกเสกนะครับ คือหลวงปู่หมุนนะครับ กับหลวงปู่สวงปลูกเสกที่วัดสุทัศน์นะครับ ปลูกเสกถึง2วาระ เป็นพระดีน่าใช้นะครับ สร้างแค่ 2,000 องค์นะครับเพื่อนๆนะครับ ปี 43 นะครับ นะครับ ตามจริงพระนี่ทำตั้งแต่ปี 42 นะครับเพื่อนๆ ปี 42 มาปลูกเสกปี 43 ที่วัดสุทัศน์นะครับ และวัดสัทธาธรรม นะครับ โดยหลวงปู่หมุนจิตตสีโล หลวงปู่สวงเทวดาเดินดินนะครับ ท่านปลูกเสกให้นะครับ เป็นพระดีน่าใช้สร้างน้อยนะครับ ไม่ค่อยได้เจอกันนะครับ ผมก็ฝากเพื่อนๆ กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อจะได้ทำคลิปต่อไป นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ